ไทย เรื่อยมันตายโอ้เตะไหมเอาไหมไหมวิ่งต่อไหมเฮ้ยสิบไรเอาพี่ได้เอาสิบไรเดียว โอ้ยเอาไหม โอ้ยเกือบไม่ได้กินพี่น้องเลย
หมู
ไปน้อยนะตัวนี้ได้
หมูที่หมูหมูสิว่าเขาตั้งทายได้ตินะ
เออ ตัวนี้บริ
แค่มันลองนะ
บริน้อยตัวเสียดายยอดนะ
พี่น้องใช่นะ ยังขาดยักษ์นะบ่
ยังบ่ขาดหรอกขาดหรอกขาดว่าน่าน่ะ
ว้าวลุก
ว้า
อ้าวมันลุกยังไง
โอ้ ยตายได้เอาเอากระทังมาเอากระทังมาใช่เอากระทังมาโอ้ยมาแต่ตั้งพ่อพี่น้องเลยมาแต่ตั้ง โอ้ย ปลาออกทั้งพี่กับบุหูเมื่ออันนี้ตายตาย
อ่ะอ่ะอ่ะ อันนั้นอันนั้นตัวนี้นะ
ฮัน ทางป้าเพิ่นถอกปลาแห้ง
มีคนนิ่งโหดนะ
มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง
แต่บ้านนี่ยังบ่เห็นอะไร
กินปลาแห้งทอดใส่น้ำมันปลาข้อบ่นี่อันนี้ปลารสปลาลูกบ่อน
ปลาข้อนี่ แต่โตมันใหญ่
ป้า พี่น้องเลยโอ้ อ่าเตะข่าวช่วยเฮ็ดเป็นเลยเนาะ
สิบเลย สิบ
ผู้คนนี้มีนอนยังเข้า เปิดภาพออกมาพี่น้องเลย
ปลาแห้งนี่นะฝนตกนะตากบ่แห้งจักเทื่อ
ป้าเพิ่นกำลังเอาปลาแห้งลงไปย่างเสียไผ่ บรรยากาศนี่กับคุณตกลิ้น ข้าวเขียวงามอุ้มทุ่มพี่น้องเลย ฝนตกลิ้นเนาะมื้อนี้ น้ำสิมากอีกเลย บรรยากาศโดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุทุกคนว่าจะเป็นทั้งพังลาวหรือพังไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วเนาะมาพบมาพ่อสาวดวงมื้อนี้กะออกมาให้มาหน้าพี่น้องเลยพร้อมกับบรรยากาศครึ้มผ้าครึ้มฝนตอนนี้ฝนตกลิ้นเนาะ อ่าบัดมาทางพี่พี่น้องเลย ทางป่าเพิ่นกำลังคั่วปลา เอาปลาออกไปย่างพี่น้องเลยพวกนี้ปลาแห้ง
น้องคุกเลยมันแผ่นสีเลย
โอ้ทางพี่ โอ้ถ่ายน้ำปลาปลาลูกตายพี่น้องเลยพวกนี้
สี่ก็มีนี่เห็นไหม
พี่ก็มี
สี่ก็มี
ว้ามีโตใหญ่
นี่บ่ดู มาพี่
เงียงพูดนิ่งลายสะดวกเลยเงียงพูดนิ่งลาย
ปลาข้อ โอ้ทางป้าเพิ่นก็เอาปลาแห้งมาย่างใส่ไผ่อยู่เนาะ มันแห้งแล้ว
แห้งแล้วพวกนั้นยัง
เอามาใส่ไผ่อีกมันชืด ปลาเต็มมือได้นี่ปลามือน้ำมากคือก่อนนะบ่
แล้วสะดวกมากเลยเนาะ
เออบ้านบ้านชื่อนี่
ฮะ
เงื่อนว่าสิมาแต่บ่ได้มาพี่น้องเลย
โอ้คนนี้
อ๋อ
ไม่แน่นอนคนนิ่งโหดได้คนนี้
ทางป้าเพิ่นถอกปลาแห้ง
มีคนนิ่งโหดนะ
มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง
แต่บ้านนี่ยังบ่เห็น
กินปลาแห้งทอดใส่น้ำมันปลาข้อบ่นี่อันนี้ปลารสปลาลูกบ่อน
ปลาข้อนี่ แต่โตมันใหญ่
ป้า พี่น้องเลยโอ้ อ่าเตะข่าวช่วยเฮ็ดเป็นเลยเนาะ
สิบเลย สิบ
ผู้คนนี้มีนอนยังเข้าได้นี่ ใครอยากซื้อสั่งเด้อพี่น้องเลย ใครมาฮอดมาถึงก็ได้กินเนาะใครต้องการอยากซื้อกะ <laughs>
ไม่เป็นพายนี่เห็น
ไปมาฮอดไหมฮะมานาก็ได้กินเนาะปิ้งชูกิน
ว่านี่เห่งเขาคักระวานนี่ ว่านี่เห่งกบเขาคัก
อืม
เด้อ
ย่างปลาแห้งเพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้องเขาก็บ่ได้ใส่แดดทางลุงเพิ่นกะกำลัง ถ่ายน้ำปูน้ำปลาอยู่ ว่าได้เหมือนลงเป็นหมู่เป็นหมู่ไว้เนาะ
โอ้ยหลาย โอ้ตัวนั้นยังลายบ่นี่น้องๆลายบ่
ถ่ายแล้วบ่ตัวน่ะ
ยัง
อ้าวน้องเนี่ย มีแต่ ปลาลูก โอ
เค้ยไปลูกเล่นมัน
เตอ
ปนกันนะ
มามามาพี่น้องเลยใครอยากก็มาเด้อเนาะมาปิ้งมาต้มกินน้ำกัน
เรียกไปทางทะเลกันก็
ใส่ผักขะแยงหอม มื้อนี้กับฝนตกพี่น้องเลย น้ำกับท่านได้มาฮอดเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดแห้งได้ตัวเนาะไง
มันก็มันก็ไปจักเห่งได้นะ
หมั่งโยกเอาเอาลงมาใส่ถุงยัง
อ้าว
หมูเด็กกระเทิงกูวะ
ปิ้งกับตำบักหุ่งเด้เนาะป้าเนาะ
หมูเด็กกระเทิงไหม สวยมวย
ปิ้งกับตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม ปลาคอพี่น้องเลย
ไปล่างลง
คือเขาย่างไว้ก็ให้เนาะได้กินยนได้กินลน มันแห้งเขาก็ใส่ เงียงใส่หยังไว้ มันนี่สะดวกออกมาหน้าเนาะคือคืนนี่ก็ฝนก็ตกแห้งอยู่มื้อเช้านี่ก็แห้งเติบ เพื่อนน้ำสิมาฮ้อนก็สิสวยพุ่นแหละ แต่ก็สิบ่หลายซ้ำมื้อนั้นดอกมื้อนั้นหลายน้ำแต่สะดวกบ่ได้ออกมาเนาะเพราะว่าทั้งเฒ่าแม่สะดวกเพิ่นก็ให้อันเนี้ย ย่างปลายังอยู่เฮือนเพิ่นตึกจะรุ่งเด้ ตัวแห้งคักนี่พี่น้องเลยตอนนี้ตอนนี้ยังขาวอยู่นี่ อ๋อแต่คักแค่เปล่านี่แดงห้อยอยู่นี่ ใส่ลายบ่อันเกิดเป็นงูปลาแดกนะ
เออทำเสพคนนี้
ว่าพี่เด็ดเนาะ น้ำต่อน้ำตาลนะ อ่าสีมือป่าเฮ็ด ฝนตกมันพี่น้องเลยก็เลยย่างใส่ไผ่ ย่างใส่ไผ่กับมันก็ แห้งหมั่งไว้
เปิดทาง ไปหมั่งไปไหมเนาะ
หมั่งไว้พี่น้องเลยคันบ่าฝนตกลิ้นก็บ่ยากนะใครมีป่าให้ยาก เอากระทุ่นไผ่ใส่เอาเพื่อนเอาเอาพื้นด้วนนี่ใส่ ลุงเพิ่นกะ สามสี่บอน บัดถือมาครั้งนี้พี่น้องเลย อ่าเตอกินนี่ก็อันเทียนทางพุ่นเนาะบัดนี้มาเทียนทางพี่บัดนี้
มีปลาดอก
โอ้ยมันโต่งจริง
อ่าพี่น้องเลย
โต่งเนี่ยเนาะ มันเค็มจริงนะ
ถ่ายน้ำปลาเนาะ น้ำหมากอัน
เดี๋ยวนั่น
สองสามมื้อกินนี่ เมื่อคืนนี่ก็ตกอีกพอพี่น้องแต่ก็ แห้งอยู่แต่บลนเนาะ ทั้งบ้านก็โอ้น้ำออกแล้วฮะ <laughs> กินอีกก็แองกันที่หนึ่งวันนี้แองที่สองเนาะค้างปลาไว้ ทางลุงเพิ่นกับชิทายน้ำปลาอยู่ทายด้วยเอายามันตายเนาะพี่น้อง ใครมีวิธีมีสูตรอะไรก็บอกเด้อขังปูขังปลาน่านตาย
เก็บไม่ได้เดี๋ยวเอาเก็บมา
ประกอบตรงงาม
มันจะปลาคอบ่
พอดีใส่งามเลยเด้ดิ
อ๋อตัวมันตายพี่น้องเลยบ้างนี่
ว่าแล้ว ว่าแล้วเต้นไปซ้ำ
ลองทำติแน่หลอดทำติ
โอ
แน่นปลาไปแล้ว
้ย เอาปล่อยไปซะ
ปล่อยไปใช่
มันจะมันก็ลงไปผูกเก่า
มันน้ำมาแบบนี้
ขายน้ำปลา
อ๋อ
อ๋อตัว โอ้ว้าวพี่น้องเลย
มีตัวงามเลย
มีแต่ปลาข้อตัวเนาะ
อืม
โอ่งตัวนั้นกินเนียนมีแต่ปลาลูก
จะประกอบใส่งาม
ไทย เรื่อยมันตายโอ้เตะไหมเอาไหมไหมวิ่งต่อไหมเฮ้ยชิบไรเอาพี่ได้เอาชิบไรเดียว โอ้ยเอาไหม โอ้ยเกือบไม่ได้กินพี่น้องเลย
มันไปน้อยนะตัวนี้ได้โอ้
หมูที่หมูหมูชิวะตั้งทายได้ทีน่ะ
เออ ตัวนี้บริ
แค่มันลองนะดิ
บริน้อยตัวเสียดายย้อนได้นี่เลย
จุดหันจะเอาแพ้ได้กินไง
เอาบุทันดอกมันลงไปหน้าแล้วแหละ
ลุงให้บุมารัดน้ำกันที่กินเลย ไปกินโอ้ตัวบักไงพี่น้องเลย
โอ้ลงมาเอาไม่ได้มันดอก
เออตั้งทายคิดอย่างที่ตั้งทายตั้งป่าเราไป
มันโดด
ตั้งปลาลงไปแล้วดิ
โอ้ตัวใหญ่เลยมันมีตัวใหญ่อยู่
ยังมีอยู่บ่น่ะเอาอีกแล้วเฮ้ย
นี่นี่มันว่านี่
นั่นน่ะ
อ๋อใส่เบื่อเบิ่งเบิ่ง
มันพายนั่นน่ะ มันตัวใหญ่กว่า
ยังมันอยู่
ป้าพี่น้องเลยเบิ่งนี่
มีน้ำมีน้ำ
โอ้
มีน้ำอยู่เนาะเดียวเดียวเอาถอกเอาให้
หาว่ามันมาถอออกได้ถอออกเบิ่งเอ้าออกแค่
เอ้า
เอาไหมมันออกใช่น่ะ
มีขาดได้ฮะ
ยังขาดยักษ์ฮะบ่
ยังมาขาดเราขาดแล้วขาดว่าน่าน่ะ
ว้าวลุก
ว้า
อ้าวบรรลุเป็นไง
อุ้ยตายได้เอาเอากระทังมาเอากระทังมาใช่เอากระทังมาอุ้ยมาแต่ตั้งพ่อพี่น้องเลยมาแต่ตัก อุ้ย ปลาออกทั้งพี่กับบุหูเมื่ออันนี้ตายตาย
อ่ะอ่ะ
มัน
อ่ะตัวนี้นะ
มันก้นนะ
ฮัน
ไม่ใช่ใช่ยังนี่ก็กินนี่
เนาะ มอแต่ตัก บุหูว่ามันออกทั้งพี่เงี้ยงขาด ใกล้กับไหหน้าช่ำเนาะพี่น้อง
โอ้ยรถกินเบิดมันในรถดอกรถนักเรียนนี่แหละ
ที่หาโต
มันจะทอทออ้าอ้าแบบต้น
ตายกันทำจิครัว
กองเขาโยกเลยก้นมัน
เฮ้ยอันเปิดบางดูอันแยงมันออกพูดจังฮะ
หมอหมอมันจะมีแล้ว
เกิดแม่นได้เอาปลาให้หน้าที่บ่
มาปล่อยเบิดเหรอ
ทำลงไปนี่บดเนาะตัว แยงขาดก้นพี่น้องเลยแง่น่ะ เกิดแม่นเนี่ย เกิดปลาลงให้หน้าบด
ไม่ใช่ไหม
อุ้ยช่วงใหญ่แท้อันนี้
ปลาลาย
เห็นว่าปลาคอพี่น้องเลยบางนี่ อืมเนาะแบบพนงกะ โคตรโพ
เออนั่นลงเลยมาตั้ง
โม่หมักแตง
ตั้งเก่าว่าแหลม
เนี่ยตั้งยังไงเมื่อกี้นี่
มองที่ว่าอยู่นั่นนะ
ตั้งวันนี้แล้วตรงนี้ก็พอดีเลย
อันนี้ให้ยับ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 กระชามกระรุ่มไปนี่
เป็นตัวประกอบนะ
เลือกเลือกลูกไอ้คนนะ
นี่ปลาดุกยังไงเนี่ยน่ะ
เลือกไว้
เด็ดเด็ดเด็ด
ห่านห่านห่านล่องไปนะ
เด็ด มันนี้หน่อยไป
ไก่น้ำเนาะไก่ให้หน้าชักให้หน้ากับที่น้ำ
ไอ้ที่ ของนี่
ที่ของใช่ เอาลงนี้เหรอ
อืมบางทีก็ คั่วปลาแห้งอยู่ค่อนลุกกลัวพี่น้องเลย
สองได้ มันลองลอง
มื้อนั้นนั่น ที่แต่เมื่อยคั่วที่ป่ามื้อน่ะ
เออ
คั่วผู้เดียวว่ามื้อน่ะ
เดี๋ยว
เฒ่าแม่ได้ค่ะ
ไปไปตึ้งไปตึ้งแต่เช้าคุณ
เพิ่นบ่ได้มากันน้ำซับ
อืม
เพิ่นก็ปวดเพราะเพิ่นติ ที่ทางพี่อะทายน้ำปลาพี่น้องเลยปลาได้แต่มื้อน้ำมาก
ปลาต้มยำไหว
ก่อนกินเนี่ยเนาะ
ร้านมันขึ้น
ปลามันซื่นนี่
อยู่ไม่อยู่ได้ฉันเห็น
เป็นร่องนี่ ทำไมวันนี้จะลงอีกแค่เนาะ
โอ้ก็ลงคือเก่าเถอะ
เอาไหม
นี่คืออะไร
ลงเอา
ปลาเนาะในน้ำ
ปลานี่ลง
มันเบิดง่าย
ปลา
ปลาอยู่เบิดง่ายเลย
ลงก็วัด กินโลเขานี่ให้ไหม
ว่าแล้วบืนมือกับมือมันมือมันคานก็ตัก
บอกเข้าหน่อยแบบ ปลาซิวปลาเก้าแล้ว
บุญหัวเขาเดือนสิบพี่น้องเลย
อ่าบัดบัดช่วงมาชิวลงนี่แห้งไรป่า
เนาะ
ปลาซิวยังไม่ลงติ
นาง นอนฤดูกาล
อืมคอนนี่ดอกนี่ ป่ากะ
ตอนยามไปซื้อลงห่วงเขาไปซื้อเป็นคำเลย
อืมนี่โตครับพี่น้องเลย ตำมาคุ้งเนาะ
โอ้
ปิ้งกับ
ต้องก่อไฟไว้ควัน
มันคอนฉุมไผ่เฮ็ดนี่ ว้าว เสียดายบ่ได้มาแล้วนั่นน่ะพี่น้องเลยถ่ายให้เบิ่งเนาะ ป๊อด เห็ดสุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวบนสิเลือกมันออกก่อนเลือก
พวกจะเห็นเลยเอาลงคลิปลงกินเลย สะอ่อนปลา
อืม
มีกระโตกเนาะมีแต่
ถ่ายน้ำปลา
มีตัวพอดีงาม
น้ำหมากบ้ามซื่นนี่
ลงมาแล้ว กระดุก
แต่ผู้เดียวมีคนพังนะ
เออ
ปั่นกับเพชรกัน
เออเฮ็ดชองเฮ็ดเฮ็ด
สามพูด
โอ้ถามพูดพูด
สาม เฮ็ดสามคนกับปันสามพูดพี่น้องเอ้ยขั้นผู้เดียวนี้
คนเดียวดีกว่าพวก
มีฮอดแนวสิคัง
เก็บแห้งเลยสุกแห้งเลยต้องเอาลงมันตายแล้ว
มันชุ่มน้อยอันนี้คือเฮ็ดแห้งเบิดบ่
เดี๋ยวให้ ไม่สาม
ตัวน้อยแน่ขังใบชุ่มใหญ่คัดไว้ตัวใหญ่ค่ะ
หลายตัวแบบมัน
มันหลายเนาะ ราคามัน
เราจะคั่วตัวน้อย
แซมซี เอาอันนั้นแป้งนัวน้ำตาลมาใส่พี่น้องเลย ตักกระเทียม
ตาย
อันนี้คือเอาขึ้นครัวเนาะเห็ดปลาแห้ง
ตัวน้อย
มีตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้
ขันเบงกันได้เนาะขันเติมเอง
เออ
นะยังว่า
ขนาดแบ่ง
ไม่
อยู่
กันได้พี่น้องเอ้ยปันกันได้นี่คันว่าผู้เดียวนี่โอ้ตะฮอดบ่มี
เป็นนายแต่กิน
หม้อฮอดบ่มีหยังคัง หั่น ฮะ
หวานหนาให้หลาย
น้ำโตมันถือแล้วม่วนแล้วนะของเราอยู่
อืม
มันมันลงมือมันลงกับชาวหลวงบ่ได้มาซ้ำเนาะ
ยาเนาะเขาคือ
เก็บผัดเก็บแต่ป่าใหญ่เนาะมันคือเก็บป่าน้อยเนาะ
ปลาซิวยังไปถึงมันนั่นน่ะ
เอออะไร
บ่
มันแต่ปลากลมลงเลย
อืมปลาชิวแตกฝาฝาเขาบุลงยังบุลง
มันบ่ลง
ยังบุลง
อืม
แต่เขาย่อมันมันมีแต่ปลาใหญ่นะ
อันนี้ปลาชิวลง
พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเนาะเพิ่นสิถอกปลาคอลง อ๋อตะ สุดยอดสุดยอดมีตัวใหญ่พี่น้องเลยพวกนี้
เดี๋ยวจ้า
มีบ่หวัดลงหนึ่งทีเดียวแบบนี้นะ
มันจะใหญ่ขึ้นมาละ โอ้กลัวนี่
ตัวนี้อีก
มีเลยเนาะ
กลัวนี่มี
อ๋อ
ได้ปลาหินด้วย
จับมาเบิ่งรูปปลาคอใหญ่สองตัวนะ
นี่นี่บ่
อ๋อเอาไหม
นี่ตัวใหญ่เป็นไงปานกลาง
ยังกับปานกลางเนาะตรงนี้ นี่ตัวใหญ่ปลาคอพี่น้องเลย ถามลุงเพิ่นว่า ลงกว่านี้น้ำตรงก็มีพุ่นน่ะ อ๋อ
มีบ่
พี่น้องเลย อ๋อ
ตัวนี้กินเนี่ยน่ะ
ไปเบิดเลย
เอาขึ้นสวัสดิ์เต็มผักผม
เออ
นี่คือเอาขึ้นมาปั่นกับเธอคนคนได้
มันตายว่าตัวนั้นพลังนี่แหละ
กับปันอยู่ไว้เราหมดพูดพูดเดียวนี่ป้อต้องมาจัดอยู่แล้ว ต้องมาสบายย่างกับต้มเออเห็นต่อ
อืม
ปลาข้อพี่น้องเลย
มาอยู่แล้ว
ใช่ไหม
กันย่างกับต่อมาอีก
ล่างทายน้ำเนาะ
กันย่างย่าง
น้ำมีกับตัวมันตายขึ้นเฮ็ดปลาแห้งเฮ็ดชมพี่น้องเลย มันเน่าเลยเนาะแต่เอามาคั่ว
ยังไม่ตายขาพัดหมดเลย
เอามาคั่ว
บ่ตายแล้วมันจะมาดีอ่อน
อ้าทางพี่กะ คั่วตัวนี้ก็พอดีหาตัวมาเก็บตัวนี้ไว้ต่างหากอีกมีหม่องย่างเลย คอนลุกกุกกัว
เนาะ
เสียบตาแท้ ใช่มีน้อยกันนี่ โดยสบายดีอีกเทื่อเด้อเนาะ สะลวงกะมาคั่วปลาพี่น้องไอ้ตัวมันตายเนาะ หลังจากลุงเพิ่นทายน้ำตัวมันตายกะสิมาเฮ็ดแห้งไว้พี่น้องเลย เฮ็ดกระป้ามื้อนี้เนาะอ้ามีแต่ปลาคอปลาทุกตายเนาะพี่น้อง มื้อนั้นน่ะคั่วเดียวเมื่อยมันง่ายเนาะปะ
เออ
มื้อนั้นก็บ่ได้มาสะลวงกะ
มือเลย
เบิดมื้อดิ คั่วเฮ็ดเฮ็ดปลาแห้งไว้พี่น้องเลย มันจึงได้กินโดนแน่เฮ็ดปลาแห้งนี่เนาะ คือนี่กับฝนตกดู แบบพอได้แห้งไปเลยเนาะพี่น้อง
เห็นมันขาดตัวกันไหมเก็บน้ำเฟื่อยน้ำจานเนี่ย
กระดูกมัน
กินนะ
ดีป่ะ
เด็กเอ็มจาน
ขี่กระดูกมาไปย่านี่พี่น้องเลย
ที่กระดูกบอก
บอกเลยอ่ะมันนี้เลย เฮ็ดปลาแห้ง ไว้กิน บามันแห้งแล้วก็ได้กินล้นอยู่พี่น้องเลย ช่วงเกี่ยวข้าวกินน้ำเลยเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกดินเงี้ยอยู่
แรงก็มั่งอีกก็แรง
มันแห้งอีกเนาะ
เป็นคนมาแบบ
เบิ่งเด้อปลาอยู่รุมเด้อ
ทำไทยอยู่เด้อเขาฟัง
เออมันแห้งแล้วก็บ่ได้
นี่นะก็กระแทกคุยกันดิ
<laughs> มอแต่ว่านั่นที่ว่า
เอ้า มาตู้ลวกเลย
เก็บมันออกวะ
ลุงพยายาม
โอ้เนี่ยวันนี้เนาะ
ลุงพยายามโต่งเอาตุ๊กตาไปดิ
ยาเมืองจ้ะ
ให้เอาตัวลงเหรอ
โต่งโต่งไปเศร้าเลย
โอ้น้ำมันนี่เห็นน้ำเนาะ
พยายามโต่งได้เอาตุ๊กตาไป
เมืองจ้ะ
อย่าเมือง ตกให้เราลงน้ำให้ลายของตัวนั่นไปเลย
พยายามโต่งนะเอาแค่ลงไปเศร้าเลย ปล่อยมา
ยังตัวนี้ยังไงนะ
ทำปลารถนี่โคบได้ปลารถเนาะ
จะ อ่ะ
โอ้ก็บอกเขา
โอ้เอาเหล็กนั่นก่อน เอาปลายมันเหล็กกลางก่อน
ดิดิ
เดี๋ยวเอาหมูจับไป
มื่นพี่น้องเอ้ย ปลาคอนั่นปลารถจะทำไหน
ลุกลุกลุก
โมเลยเนาะ
ปลาได้ลายครั้งว่าเขาไปปลามันยึดคนก็ไปท้ายแบบ
มันตายน้ำชีแล้ว
ฮะ
มันตายทีแล้ว
เอากระตายแห้งได้เลย ขายน้ำมันนะ เดี๋ยวมันยึดคน เอาไปขายน้ำ
จะมีบนขังเนาะ
มันบางครั้งมันก็โอ้ย มื่นพี่น้องเลย
ปลาเลยไปขาย ตลาด
ก็อยากเข้าเลยเนาะมือกัน ได้สิบบาทได้ ขี่ปลาก็เอาแต่ดีคุ้มออกก็ได้เอาแซ่บเลย
มันตายไหมครับ มัน ไม่เสีย
ตัวมันตายก็เอามาเห็ด ปลาเห็ด นี่ปลา ใครมีสูตรเห็ดปลาแห้งก็บอกให้เด้อเนาะ ใส่ยังใส่ยัง นี่ก็ใส่น้ำตาลปิ้งนัวเกลือเลยเนาะแต่มีสูตรใส่ รสดีใช่ป่ะเนาะ
ไป เตรียม
ปลาเราย่างเบิดตูติ
อืมเรา ปาดกันตะกี้เรา แต่ว่าเจ๊นั่นเหรอ อืม ถ้าถูกเหรอตัวขางมันเหรอ อืมอืมอืมหลายหลายจริง
ประคองก็ได้บ่มันปั่นน้ำกันบ่
กันกันกันนี้ละ
เรา เราจะอยู่น้ำเป็นห้อง
นี่เรามาเมื่อแล้วเรานั่นมาประมาณเจ็ดเจ็ดโมงจ้ะ
เมื่อคือมันนะ มากับลุงบ่
มากับเด็กมากับปัญญาเราจะมาเก็บปลาน้อยมีปลาเก็บมีแต่ปลาใหญ่ๆเรียก เราจะอยู่
เมื่อเมื่อเมื่อนั้นแล้วมาเขาของคืนบ่
อืม มาเจ็ดโมงจะมืดเลย เจ็ดโมงจะ ตื่นไม่ยังไม่ได้ปลาตื่นถึง เราโคมกำลังปลาใช่ไหมปลาที่นำมานำมาหลาย
ไล่รอบแรงบ่
เราก็เมื่อเมื่อตะเวนเมื่อหาคืนอืม เราลงไปง้อยัง
เขาเห็นแห้งแม่กาแบบ
เที่ยวก็สิเดียว
แบบช่วงเกี่ยวเขาเขาก็ได้กินล้นเนาะพี่น้องปลาแห้ง มีดเดียวเขา